พี่สามมาแล้วจ้า มาแล้วนะคะแบมบี้มาทำคลิป อี พี สามแบมบี้เล่นสนามเด็กเล่นพาทุกคนมาเล่นสนามเด็กเล่น อี พี สามนะคะไปเริ่มกันเลย เมื่อเพลงฮิตติดหัวใจแบมบี้ ส่งยัง ก็เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องไป จะพอหนุ่ม bad boy bad boy เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรง ทรงยัง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องมาจะพอหนุ่ม bad boy bad boy
แต่เด็กคนนี้อินมาก <laughs> ไป เอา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 
ถ้าเธอชอบบอกหาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ทรงยัง bad sad อย่างบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องไป จะพอหนุ่ม bad boy bad boy ก็จบแล้วนะคะในคลิปเมื่อเพลงฮิตติดหัวใจแบมบี้นะคะ งั้นเราไป เป็นคนที่ยังไม่มีเพลงฮิตติดหัวใจเรากันเถอะค่ะ แล้วลงยังไง
เดิน เดินไหม
ลงไม่ได้พ่ออุ้มพ่อหนูลงหน่อย แบมบี้ลงมาแล้ว
ไป เดินสักหนึ่งรอบแล้วก็ ไปซื้อยาคูกินกันไหม โอเค
เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยังแบด แซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย โห นี่นะคะ เพลงนี้ เป็นเพลงฮิตติดหัวใจแบมบี้จริงๆเลย
ติดไปซะแล้ว
เออ ก็มันเพลงเปิดแล้วนะ
อ้าว สุดยัง
เล่นนั้นสิ ก็เธอบอกมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ ทรงยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy เอาพี่งั้นไปกันแล้วกัน ไปไหนต่อดีคะพ่อ
ไปซื้อยาคูไหมแต่ก่อนไปซื้อยาคูต้องปิดคลิปก่อน
งั้นตอนนี้เราก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ love love นะคะ มาเจอกันใหม่ในสนามเด็กเล่น อี พี สี่ค่ะ ปิดคลิปได้เลยค่ะพ่อ